aim do you want to know? want well, I I สวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่น่ารักนะคะก็มาทักทายเชนเคยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสีตะกอถอยกดอกลายก้อนหอยนะคะชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นลายจองใจเป็นใหม่บ้านใหม่น้อยทางพุ่งนะคะสีนั้นก็จะออกเป็นสีเลือดนกนะคะสวยงามมากๆ เป็นงานที่มาจากชุมพนบุรีนะคะเป็นหม้บานทางพุ่งงานทอยกดอกลายก้นหอยนั้นเป็นงานที่มัดลายยากมากใช้ความสามารถ การมัดลายก็ยากเช่นกันนะคะแต่ว่าเนื้องานนั้นสวยมากๆเป็นไหมบ้านทางพุ่งสีตะกอททยกดอกลายก้นหอยนั้นก็จะเป็นงานที่ทํายากมากค่ะการทอนั้นจะต้องมีความสามารถจริงๆคนที่ทอได้ต้องเป็นอาช่างทอมาก่อนนะคะสําหรับชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าลายจองใจมีเชิงบนล่างคู่แล้วก็มีอาหน้านางด้วยนะคะไม่มีชายกลุยงานก็เป็นงานสีตะกอไหมบ้านทางพุ่ง วยงามมากๆค่ะราคานั้นแต่ก่อนก็จะขายแพงมากกว่านี้นะคะในช่วงหลังก็ลดราคาลงและวันนี้ก็คงจะราคาลดพิเศษเท่าเดิมนะคะยังไม่แพงอนาคตแพงแน่นอนค่ะรีบจับรีบจองได้นะคะเพราะว่าราคานั้น4,250บาทนะคะปกติงานชิ้นแบบนี้ก็จะขายสูงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นงานที่ทำยากแล้วก็ที่สำคัญเป็นใหม่บ้านทางพุ่งใหม่น้อยด้วยนะคะชิ้นนี้ เนื้อง,งานนั้นนิ่มพริ้วมากๆงานสวยจริงๆนะคะงานสีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยถือว่าเป็นงานที่ไม่ธรรมดานะคะก็ปไปดูในรายละเอียดชิ้นต่อไปค่ะ The way. You like song. You heart Cause you know me. know my heart. You everything my So ดูความงามในชิ้นที่สองนะคะชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าลายแหวนเพชรผสมลายตะวันฉายนะคะท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีชมพูกลีบบัวสวยมากๆสีสันนั้นาสามารถใส่ไปงานแต่งก็ได้นะคะใครจะแต่งงาน ก็สามารถจับจองได้งานใหม่บ้านทางพุ่งนั้นชิ้นนี้ก็มีน้ำหนักมากค่ะเพราะว่าเส้นใหม่นั้นเส้นใหญ่ทิ้งตัวแล้วก็มีน้ำหนักทอแน่นหนามากน้ำหนักมากกว่าชิ้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะสีก็สวยเช่นกันถือว่าใครจะใส่ไปงานแต่งหรือว่าจะแต่งงานเองก็สามารถใส่ได้เลยนะคะสีสวยมากทอแน่นหนาแล้วก็เป็นงานที่มีน้ำหนักด้วยมีหน้านาง อ่าไม่มีชายคลุยนะคะมีเชิงบนล่างขนาดของงานนั้น1น2คูเมตรงานลายก้นหอยถือว่าเป็นงานที่ไม่ธรรมดานะคะราคาแต่ก่อนนั้นราคาพุ่งถึง4,700บาท4,900บาทมากกว่านั้นก็ยังมีขายมาแล้วนะคะแต่วันนี้ราคานั้นยังคงเท่าเดิมเพราะว่าเจ้าของงานนั้นก็ลำบากในเรื่องการ ใช้จ่ายหรือการขายเพราะว่าขายยากมากต้องการเพียงแค่ทุนเดิมนะคะประมาณ4,200บาทอาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะสวยงามราคาก็ยังคงปกติอย่างไม่แพงนะคะสำหรับชิ้นงานในคลิปวันนี้นะคะทั้งไทยสอบถามได้นะคะไปดูในรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะ d ีว o น It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. ะะเป็นงานสีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยเรียกว่าลายตะขอเจ้าฟ้านะคะสีนี้สวยมากๆค่ะเป็นสีม่วงตัดลายตะขอเจ้าบนท้องผ้าสีขาวนะคะมีหน้านางด้วยนะคะหน้านางสองชั้นเป็นสีแดงสวยงานมากๆใช้ไหมเส้นใหญ่จะมีความนิ่มมากยิ่งใช้งานยิ่งใส่สบายยิ่งสวยยิ่งแน่นนะคะสำหรับไหมบ้านเส้นใหญ่แบบนี้ ราคาก็เท่าเดิมนะคะสนใจสอบถามทักทายมาได้นะคะขนาดของงานนั้น1นคูณสเมตรนะคะชิ้นนี้สีม่วงสวยนะคะทุกชิ้นงานนั้นราคาก็พูดกันได้นะคะอยากขายมากๆค่ะเจ้าของงานบอกว่าอยากจะให้ปล่อยไปนะคะ <ๆ S 2> ก็พูดคุยกันได้สําหรับเรื่องราคานะคะไปดูในชิ้นสุดท้ายนะคะ Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. ายประยุกต์นะคะจำลายไม่ได้ค่ะชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสีตะโกทอยกดอกลายก้นหอยเช่นกันนะคะใช้ไม้บ้านทางพุ่มเส้นใหญ่นะคะมีน้ำหนักสีทองผ้านานก็จะเป็นสีชุพูบานเย็นนะคะขนาดมาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ1นูณเมตรมีหน้านางแต่ว่าไม่มีชายคลุยนะคะสำหรับวันนี้ทุกชิ้นงานนั้นก็เป็นงาน สตะกอเป็นไม้บ้างทางพุ่งนะคะอยากปล่อยไปราคาก็พูดคุยกันได้นะคะสนใจชิ้นไหนทักทายมารู้สึกจะเจ็บคอแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วยค่ะ